พิธีกรช่องดังปูดอีก นักร้องเสียงนุ่ม มีลูกอีกคน เมียน้อยลบโพสต์แล้ว พิธีกรข่าวบันเทิงช่อง แปด ได้เมาส์เบาะแสเพิ่มเติมกรณีประเด็นร้อนแรง ที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกโซเชียล เกี่ยวกับ gossip รสแซบนักร้อง soft rock เสียงนุ่ม มาดละมุน ถูกแฉสร้างภาพรักครอบครัว แต่ควงเมียน้อยไปไหนมาไหน มิหนำซ้ำยังพาไปเที่ยวต่างประเทศ ซ้ำรอยเมียหลวง แฟนคลับรู้แล้วผิดหวังสุดๆ ระบุว่ามีหลักฐานเป็นภาพที่สนามบิน เมียน้อยยืนอยู่กับนักร้อง รายล้อมไปด้วยญาติและลูกติดของนักร้อง นักร้องมีลูกที่เกิดจากเมียหลวง และลูกติดที่เกิดจากแฟนคลับอีกคนหนึ่ง ส่วนสาเหตุหลักที่เลือกไปเที่ยวทริปญี่ปุ่นเหมือนกัน เพราะกลัวลูกทั้งสองคนน้อยใจก็เป็นได้ ตอนนี้ผู้หญิงเริ่มรู้ตัวแล้ว และลบภาพไปเที่ยวชิบูย่า แต่วงในได้แคปหลักฐานตั๋วเครื่องบินที่มีชื่อนักร้องไว้ครบถ้วน ซึ่งผู้หญิงคนดังกล่าวมี เฟซบุ๊ก หลายอัน ชื่อเล่นเริ่มต้นตัวอักษรเหมือนเมียหลวง